เอออันนี้คือเสียหญ้าให้ อ่าปักมืออีกแล้ว มานะ
เลย
เอาบ่ของลุง ของลุงมีอยู่เลยเดี๋ยวลุงเอาให้ปะ อ่ะไปไปเอาอันนี้ให้น้องกันพี่น้องเอ้ย มันบริสุทธิ์
Này là mẹ nè. Dạ kỳ. Này. Cô lô. Tổ tôi vẫn bự quá. Không có sao tại thì luôn à.
ไอ้น้องเสียหญ้าพากันมากันอ้อมแอมอ้อมแอมอยู่เนาะ เอานั่งอ่ะดูอ่ะ เอาตัวนี้ใช้ตัวนี้มันจะบ่ปักมือมันจะไงนี่
Không tài. <laughs> Aku jelas sasa.
ตัวนี้มันช็อตเลย
มันขาด
เวลาดึก มาพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้มา อ่าพากันมาลุยอยู่สวนอันว่า น้องพ่อน้องดำอยู่ อ่าให้เข้าเพิ่นกำลังสิเสียหญ้า อันนี้นี่เป็นหญ้าน้ำเนาะนางเนาะ
เลย
โอ้คันบ่ใส่ถุงมือนี่ เจ็บได้นี่เนาะเฮ้ยเนาะ อันนี้เขาเอิ้นหญ้าหยังก็อันอีละ
รู้แต่เด็กเอองานอเมริกา
อ่าทางชุบเจ้าเอิ้น อ่าเอิ้นหญ้าอเมริกา เออเอานี่ไม่เลยนะ อ่าพี่น้องไอ้มื้อนี้มาเสียหญ้า มันหลายเลยยันยันมันปลูกข้าวบ่ทัน
เลย
อันนี้สิเสียเบิดเลยว่ามันว่าดำนี่นะ
เสียมเลยเสียได้
ป๊า ดโธ่พี่น้องเอ้ย อ่าๆเอาพี่น้องกราบสบายดีเด้อ เบิดสุขุสุคน
สบายดี
สบายดีและสวัสดีพี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะพี่น้อง
สบายดี
อ้าแม่แล้วก็ซอย เอาลูกสาวมาซอยเสียหญ้าเนาะแม่เนาะมื้อนี้เนาะ กินแล้วนางข้าวนะ
ยัง
ยังไม่ทันกินซ้ำ
เลย
เออพอดีแล้วลุงซื้อสิ้นหมูมากับกระดูกหมูมาพี่น้องเอ้ย อ่า ปิ้งสิ้นหมูบ่หรือว่าสิแกงอันอ้อมกระดูกหมูหรือว่าเฮ็ดหยังเฮ้ย อ่ะ
โอ้โหบ่เคยเห็น
บ่เคยเฮ็ด
เลย
ตามึงกับพร ลองถอดถอดหมวกมึงดูนะถอดหมวกดูถอดมึงนี่ ถอดดู โอ้ยกุ๊บก็ใช่เป็นกุ๊บกุ๊บมีอันเดียวนี่บ่นี่นะ
เลย
ห่างๆนี่นะ
เลย
เอาว่ามือสิซื้อมาให้
เลย
เอาจักอันเอาจักอันเอาว่านางเอาว่าตัวน่ะ เอาเนาะ เออนี่เสียมมีอันเดียวด้วยว่าเสียมนะ พุ่นไหนให้น้องถอดเจ้าของใส่เองบัดที่นี่ เออหมายความว่าต้องสิ้นนี่ลีได้พี่น้องเอ้ย ป้า มันต้องเสียสิตลอดมันบ่นางแต่ละปีนั่นล่ะ
เลย
ในเม็ดมันนี่นี่เม็ดมันมาแต่ใช้สะนี่นะ
เกิดมันเอง
เอาแบบว่าคือมันปิวมาจากทางอื่นบ่นางหรือว่านี่อะไรล่ะ
โดยแต่เก่าก็บ่มี
แต่เก่าบ่ได้มีบ่
โดย
เออ มาแต่เช้าพุ่นบ่นี่นะ
โดย
เออย่างมามื้อเช้านี่
โดย
ตาได้หลายเติบเลยเด้นี่เนาะ ทางนั้นก็สิเสียบ่แม่ทางนั้นก็
เออหยังคือได้ใช้กรุ๊ปบัดนี้
โอ้ บ่มันบดอยู่นะก็ได้ให้น้องพรนั่นว่าถอดกุ๊บเบิ่งว่ายันพี่ยันน้องอยากเห็นนะ เออ โอ้ยหญ้าพี่น้องเอ้ยโพดโพดีรอเนาะ
โอ้หญ้าน้ำ
เสียชีตลอดเป็นบ่นางนี่นะ
โดย
สุปี
นั่นกับลูกชายบ่พุ่นน่ะโอ้ยสบายดี ย่านบ่คือไปที่อยู่หุ่มไม้พู
ลาลา ไปเอาไปเอาน้ำมาในลูกไปน้ำน้ำหันเด้อกับปีโป้เด้อลูกเด้อปีโป้ติดเป็นกระดุมมันเด้อ
หญ้านี่ถ้ามันขึ้นไอ้นั่นแห้งนักเลยนี่
นักมันปักมือลูกเอ้ย
เออปักมือได้
เอามาถุงหนึ่งนะปีโป้เด้อลูกเด้อกับน้ำเด้อ มาให้เอื้อยเนี่ยหัน
โดยลุยมาฮอดพี่เลยพี่น้อง
น้องเพิ่นนั่นมา มาเสียหญ้าซอยแม่เพิ่นซั่นวะ
โดยโดย
พิลึกกิลีพุ่น
เอาสบายดีเด้อเนาะ
โดยสบายดีเด้อบ่ไรเด้อ
โดยโดยสบาย
โดยโดย
น้องพรน้องดำเนาะ
ไปมะเขือตะวันเจ้า
ปักมืออยู่บ่เฮ้ยถามอีหลี ปักบ่คันเฮาบ่ใส่ถุงมือ
ปักแล้ว
ปัก
ต้องใส่ต้องต้องใส่
ใส่ก็ยังปัก
เออ
คันถุงมือแบบคือเฮาใส่นี่บ่ได้คือเก่าเพราะว่าตัด
มันมันต้องมันต้องอันว่าถุงมือยาอันนั้นเนาะ
แม่น แม่น
ถุงมือหนังนะเนาะ
โดย
มันบ่มีอันที่ถุงมือหนังมีบ่พรถุงมือหนังนาง
บ่เคยใส่
เออ
บ่คันบดในนี่ก็พอเฮ็ดอยู่
เออพอเฮ็ดอยู่คันบดอันนี้นะ เออ
แดดเปรี้ยงๆนี่ก็บ่ไหวคือกันละ
หมายความว่าเสียเป็นหน้าเป็นหน้าไปเป็นบ่นางนี่นะ
โดย
โอ้โดยโดย
เฮ็ดทุกปีทุกปีได้บ่อยู่ในนี่น่ะเนาะ
โดย
ชื่อยาฆ่าหญ้ามาฉีดจักว่า คักบ่จักบ่
โดยน้องเพิ่นก็เอามาขวดเดียวโคโลเลยบักลาบ่เห็นบ่ขนมนะเจ้าบ่เอาไปกินอันนี้บ่ เอานางอะ แบ่งกันเด้อคนละครึ่งเด้อ
โดยขอบใจหลายๆ
โดยโอ้เบิ่งในเหงื่อน่ะไหลโชกๆลงมาปั่นนั่นว่า น้ำโอ้มุดบ่เฮยน่ะ บุกหางมุดแล้วระวังเด้อระวังเด้อ มุดคันบ่น่ะ
ก็ว่าเจ็บเด้อ
มุดแดงดินนี่นางเอ้ยเอาออกไหม
ยาย
อืม มามาพี่น้องเอ้ย อ่าเสียหญ้าแล้วแล้วนี่ก็จักหน่อยก็สิขึ้นไป อ่าเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเพิ่นจุไฟอยู่บ่นาง จุอยู่เนาะ โอ้พอดีแล้วเฮ็ดกับข้าวแซ่บๆให้น้องเพิ่นกินพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ โอ้ ฮะ โอ้ยพี่น้องเอ้ยมันแข็งบ่พอน่ะอืมโอ้พี่น้องเอ้ยไม้ตัวนี้มันบ่ดังอ้าวพอนะนะฮะตัวนี้เจ้าเอาตัวนี้โดยเอาตัวนี้มาให้ลูกตัวนี้มันบ่ได้ตัวนี้นะไม้มันตายตัวนึงพี่น้องเอ้ยครับทักทายสบายดี เอฟ ซี บัดสุขุสุคนนะแบบนี้ได้ฮ้อนปานนี้
เอาเนาะเดี๋ยวพาพ่อแม่พี่น้องเลาะเบิ่งชมสวนก่อนพี่น้องเมื่อวานนี่เลาะยังบ่ทั่ว
โดยเลย อ่า บ่ได้ทัวร์ใช่ไหมเมื่อวานนี่นะ
โดย อ่าเดี๋ยวจังสิมา
โดยโดย
ซอยข้างน้องเพิ่น
อยากลองมึงนี่พี่น้องเอ้ยอยากลุงก็อยากลองมึงนี่แบบนี้นะคักบ่จักม่วนบ่น้องแบบว่าเฮ็ดแบบนี้ก็ม่วนอยู่บ่
เลาะชมสวนก่อน
<laughs>
เมื่อย
บ่ได้เมื่อยแบบธรรมดา
ธรรมดาเขาเคยเฮ็ดนี่ธรรมดาแม่นบ่นะ
เลย เลย
เอออันนี้คือเสียหญ้าให้อ่าปักมืออีกแล้ว มา
เลย
เอาบ่ของลุงของลุงมีอยู่เลยเดี๋ยวลุงเอาให้ปะอ่ะไปไปเอาอันนี้ให้น้องก่อนพี่น้องเอ้ย แล้วมันบริษัท
Này là mẹ kìa. Dạ kì. Này. Cô lô. Tổ tôi vẫn bự quá.
ไอ้น้องเสียหญ้าพากันมากันอ้อมแอมอ้อมแอมอยู่เนาะเอานั่งอ่ะดูอ่ะเอาตัวนี้ใส่ตัวนี้มันจะบ่ปักมือมันจะงั้นนี่
Con <laughs> Aku jelas sasa.
ตัวนี้มันชอดเลย
มันขาด
เวลาดึงเนี่ยมันปักมือที่หนามเนี่ยนะพร
เลย
อ่าคันบดบดที่เนี่ยพอเฮ็ดได้อยู่น้องเนาะเหงื่อบ่เฮ้ยนะ
เลย
สุขภาพเป็นแต่แข็งแรงอยู่ได้เหงื่ออะไรโยกๆออกพี่น้องเอ้ยยังน้ำปักบ่น่ะฮะใช้ไปนั่งยังก็เรียกแท้นี่มึงเนี่ยมุดนะย้ำออกแม่จากหมองมุดนะมันตายแข้งขาเต็มเลยโอ้ยผู้ปัดออกแม่นางมาปัดออกแม่ให้เอื้อยตัวนั้นคนนี้เต็มชงเต็มเสื้อได้ผู้
ทำอัน
ไป ทั้งทั้งดังพี่ปัดออกเด้อปัดออกเด้อ นายบัดสิห้องปัดหมูแดงครบคือมื้อนั้นนะ
บ่มันบ่กัด ปูดหัง
เออ เสียแต่เช้าเสียเลาะมานี่เนาะพอเนาะ
โดย
แต่ว่าหมักกับหมักสลีนี่เขาปลูกก้อนแม่นบ่เนาะ
โดย
เออ หมักสลีหมักอันนี้เนี่ยปลูกก้อนเลยเพิ่นเพิ่นมันขึ้นแบบเพิ่นก็เว้นเนาะ อันนี้นี่เอ่อต้องจูดทุกปีบ่พรหรือว่าแนวใดล่ะขออนุญาตถามหน่อย
โดยถ้ามันสิสูงสูงในเฮาก็ทาง
ทางทางนี่ก็จูดเนาะ
โดยจุดแล้วก็เสียหญ้าแบบนี้แหละ แบบมันบ่มีไม้ใหญ่เด้เสียหญ้า
อ๋อ
ถ้ามีไม้ใหญ่แต่บ่มีหญ้าหลาย
ว่ายังมองที่ว่ายังบ่มีข้าวนี่คือไปซื้อยาฆ่าหญ้ามาฉีดแล้วก็นี่
มันบ่มีเงิน
ประมาณตัวนี้แล้วเนาะแม่เนาะ
คันยาขาดหญ้านี่จะว่าฉีดจะว่าตายเบิดบ่จักบ่ว่าอะไรบ่
ตายแล้วค่อยเคยฉีดอยู่
เออ
ตัวอันกาตัวกามือแดง
ขนาดเจาะเจาะเนี่ย
เออๆ
แต่ว่ามันนี่บ่มันบ่ตายมันนี่
เข้าได้ซะ
ค่อย เข้านี่บ่ฮู้เด้อเข้า เพราะว่าค่อยเคยซื้อมาฉีดมันอยู่
เออ
เคยซื้อมาฉีดมันนี่ มันนี่บ่มีตายหญ้าไอ้นี่ตายเบิด
โดยโดย
กากามือแดง
เออ จักโมงแล้วเดี๋ยวนี้ว่าเที่ยงแล้วบ่บ่อะไรบ่
อยู่
หม้อได้บ่จักเนาะ หิวข้าวยังพอเด้อ บ่เนาะ หิวยังข้าวน่ะ
เที่ยงพอดี
ทิวเยอะ
เที่ยงเจ็ดนาที
หิวอยู่
เลย
หิวข้าวแล้วว่าซั่นว่า เออ แม่เรายังบ่ทันได้กินนะฮะแม่เราฮะ
เอาเยอะ มีข้าวเช้าแล้วเหรอ
เออเดี๋ยวข้าวเช้าก็กินแล้วตอนนี้มันเที่ยงแล้วมันสิพอสิกินแล้ว
ยังจะข้าวเที่ยงแล้วเนาะแม่
อันว่า อันว่าให้ทงนั้นน่ะเพิ่นบ่ได้อันนี้บ่อันอันล่ะเพิ่นบ่ได้มาบ่น่ะ เออ
อืม
เอา
หมวกกุ๊บกับบ่มีเนาะ
มันแดดแล้ว มันแดดแล้ว
หรือว่าบ่มักใส่บ่แม่
อืม
บ่มักใส่มักอยู่แบบนี้ โอ้
<laughs> อยู่แบบนี้ว่าซั่นว่า
คันมีใส่อยู่เนาะ
มื้อมื้ออื่นซื้อกรุ๊ปมาให้เราซะมื้ออื่นนี่บ่ไล่แบบนี้นะ
รอย
เนาะมื้อนี้ว่าบ่บ่ได้เข้ามามันเข้ามาแล้วเราก็บ่ฮู้ว่า อ่าน้องเพิ่นมาเสียหญ้าให้
แม่
น้องพรก็แน่อันเดียวนะขาดบ่ได้หั่นน่ะ
เยี่ยมแข่งอยู่ดิ
แม่นบ่พร
โดย
มีอันเดียวนะ
โดย
มัน
ไปนั่งกันว่าน้องพรคำนี่ก็บ่มี
มันไหว มันไหวแล้วเท่าไดปุ๊บนะ ห้าพัน
สิบห้าพันก็บ่มีเงินซื้อเฮ็ดจั่งใดคือน้องพรเว้าแล้ว เบิดปีเงินบ่ฮอดยี่สิบพัน สามสิบแล้วว่ะ
เงินแบบทางสุ่มลุงให้น้องเราซื้อ หยังนมให้ลูกล่ะแล้วว่าเมื่อคืนนี้ว่าสิไปโรงหมอนะสาว ไปหันให้ก็ไปเสียซ้ำเงินฮะ
ไผไผ
เงินเฮีย
ใช้เงินเฮีย
โดย นั่น
นางพรคำหันแต่ ยามมัน ในเช้าหัน
บ่ล่ะ เงินเฮียใช่บ่เมื่อคืนน่ะ
ออกไข่ออกลูก
เป็นยังว่าเฮียเท่าไหร่น่ะ
ก็หมดเลยเงินนะ
หมด
เฮียห้าแสน
หมดเลยเงินว่าสิไปโรงหมอในเช้าหมดเลย
ในเช้าที่ออกลูก
เงินที่ว่าทางผู้ใหญ่เพิ่นเอาให้ตะกี้เห็นบ่
โดยแม่นแล้วเอาแม่ไปซื้อนมชื่อนมแน่แล้ว
โดย ชื่อได้สองปอก
ชื่อได้ทองป่องแล้วก็
ในเช้าโทรมาว่าเจ็บท้อง
เออ
มาคนรัก
ทุกทุกทุกคนแห่งซ้ำเด้อพี่น้องเอ้ย ตัวไว้ใช้น่ะนางน่ะ
ในท้อง
ของ
ชง
เมื่อละ
แต่ในทุ่งส่งน่ะตอนโตโตไปน่ะ เห็นอยู่บ่หรือว่าบ่เห็น
จงเอาในกระถงก็ใส่ในถุงส่งก็ ไปขี่รถไถ
ขี่รถไถไป
เดิน
เขามาหาบตอนนั้นเขามาหาบเอา
โดยโดยเพิ่นมารับไปเนาะ
โดยเพิ่นว่าสิไปโรงหมอ
อ่าๆ
ไปบัด
เดี๋ยวไปฮอดพุ่นแล้วบ่เห็นใช่บ่นางน่ะ
ทางนั้น นั่งบ่ เอ้าไปอยู่
เบิ่งคักเด้อบ่อยู่เนี่ยอยู่ในเฮือนในชาน
เบิ่งแล้วก็บ่เห็น
เบิ่งแล้วบ่เห็น
เด้อ
เงินห้าแสนอันที่ทางทีมงานเอาให้เธอเล็กเธอน้อยน่ะบ่
โดย
เก็บไว้ได้ห้าแสน
โดย แล้วก็หมดเลย
ตาย อืม
น้ำตาละเช้านี่ หาแม่โอ้ย
ตาย
เบิดเบิดตนเบิดโตเด้อ
หมดเลยแต่ว่า ในถุงบ่มีหยังถุงกระทั่งบ่าวลีเอาให้หั้นนะเราใช้นะ <laughs>
ส่งที่บ่นี้เอาให้นะบ่
โดย
มันบ่ได้ขาดบ่ได้หยังบ่พร
บ่ได้คาด
บ่ได้คาดแต่จกเอาแต่กระถงเอลีให้แล้วก็ใส่ในถุงส่งถุงนะ
แล้วก็ไป
อ่าๆแล้วบัดนี้โตเป็นหยังโตคือบ่ใส่ถุงที่บ่ได้เอาให้พายไปเลย เออ
เฮ็ดจั่งใดก็ย้านเสีย
เพิ่นไปบ้านแน่
เฮ็ดจังได๋ย่านเสียเท่าใดแฮงเสียซ้ำ
โดย
ไปบ้านเทิมน้อย
คืนนี้เราบ่ได้นอนเลยเราไห้
เมื่อคืนนี้ให้
อ๋อที่ว่า
โดย
เฮือนเฮือนหลังน้อยๆที่ว่าทั้งเบาทั้งบาบี้เพิ่นไปถ่ายเห็นบ่
โดย
โดยแม่น
อ๋อ
ว่าสิไป
เฮือนนั่นเด้ดงที่ว่าเฮาไปถามตอนนั้นเด้
โดยโดย แม่นแม่น
อืม
ว่าสิไปโรงหมอในเช้าแหละถามในเช้าในเช้าว่าบ่มีเงินจะเก็บ
เพิ่นได้ลูกแล้วบ่
แล้ว
อืมอืม
แต่ว่ามาเอาลานนี่นะว่าลานเอ้ยว่าสิไปโรงหมอว่าเงินก็บ่มีพอเปย์หันชูแม่หันเอามาให้นี่เด้อว่ะ
และ
โดย
มันที่บ่วิดว่านี่ว่ะ
ก็ได้ไปบัด
ก็เลยชาวเนี่ย
ตอนตอนลงเฮือนไปนะยังจกเอาอยู่ไปฮอดพุ่นแต่เสีย
โดย
โดย
ตอนอยู่เฮือนน่ะตัวจกเอาไปอยู่แม่นบ่น่ะ
โดย
ไปฮอดพุ่นน่ะเฮีย
ขี่รถ แล้วก็ บ่จัก
มันบ่ฮู้จักว่ามันเฮียตอนใด
โดย
ตัวใส่กระเป๋าหน้ากระเป๋าหลัง
กระเป๋าหนัง
กระเป๋าหน้า
โดย
ส่งที่ตัวใส่มื้อเช้านี่ว่าดูว่าแนวใด
บ่แม่นส่งตัววานนี่
ชงสีดำเมื่อวานนี้
เออ
ขึ้นเลย
บ่อะไรบ่อะไรข่อยฮู้อยู่นี่มัน เม็ดมันน่ะมันปลิวมา
แม่นอยู่ไปตามลม
ปลิวไปตามลมเนี่ยมันมันติดพี่นะ เออ แต่ตอนนี้ตัวมีเงินเท่าไรสนางติดกระเป๋าตัวน่ะ
บ่มีเลย
ตัวมีจะกีบเลย
อันนั้นที่บ่มีบอลทางเลย
เมื่อคืนนี่ให้เบิดคืนเมื่อคืนนี่นะ
ให้กินหอ
ว้าว
ให้คิดฮอด
ว้าว
เขาเอิ้นว่าให้เสียดายเขาเอิ้นว่าคิดฮอดเขาเสียดาย
แล้ว
โอ้ยลอยเอ้ย
ว้าวนี่ก็จักว่าสิให้ท่านบ่จัก
ยังว่าอยู่ มันความรู้สึกเป็นเนื้อใจหายว่าตอนที่มันเฮียน่ะ ใจหาย หายแล้วว่าให้เลย
แม่ก็บ่งอน
ให้คอยถามว่าให้ย้อนหยังว่าให้ย้อนคิดฮอด
อ่ายังคิดฮอด
มันเหมือนผัวแล้วอันที่ให้ย้อนคิดฮอดน่ะ
เสียหลาย
อันนี้เงินให้เสียดาย
แล้วหาบ่ได้เนาะจริงๆเรื่องนี้ได้ว่าหาบ่ได้ คิดว่าเป็นหานี่แหละ
แพงแล้วแพงอีกอยู่มันบ่น้อง
โดย
แพงไว้ว่าซื้อนมให้ลูก
บ่ คันคือหญ้านั่นน่ะเฮาก็ดกนำได้อยู่อันนี้
โดย
แม่นแม่นหญ้านี่ลกบ่ได้
ต้องต้องใช้เสียมต้องใช้ถุงมือ
โดยลกบ่ได้หญ้านี่นะ
คือน้องเพิ่นมีถุงมือมีเสียมน่ะมันก็ดกง่ายพี่น้อง
โดย อ่า
กูกดดังตะกัน
ลุงจะได้เอาเอาถุงมือให้อีหล่าเพิ่นเพราะว่า
อืม
อ่าตัวนั้นมันขาดเด้มันขาดแล้วมันใส่บ่ได้
อืม
มันดึง
ยังใช้กบได้ได้เบี้ยวแฉ่งอยู่
เอ้ามันเบี้ยวกุบมันขี้ได้
กบเบี้ยวบ่
เออ
กบกบมันจะเป็นอหยัง
เอ้าหลุดมาเลย
โอ้ยหลุดบ่ได้
โอ้ยบ่ใส่กะยานางไงบ่ใส่กะยา
โอ้ย
เออ
ใช่แล้วว่าบังได้หน่อยหนึงนะ
อืม
เอ้ยเนาะพอดีรำคาญนั่นติบ่แม่นว่า
เดี๋ยวมัน
อืม
บางติฉะนั้นน่ะ ยอมรับได้พี่น้องเนาะคนเฮานี่เกิดมานี่ชี้แหละบางเทื่อน่ะมันต้องกระเบียดกระเซียนกระเบือกกระเสือกกระซนน่ะว่าง่ายๆซะ
แม่น
โดย เอ้า
ความเนี่ยความจนมันบังคับ
บังคับ ความจนบังบังคับ
หน่อย
มันต้องเฮ็ดมันต้องสู้
ต้องเฮ็ด ต้องเฮ็ดต้องสู้อืม
เออ เดี๋ยวบ่เฮ็ดก็บ่ได้กินขนาดว่าเฮ็ดซำนี้ก็ยังสิบ่มีกินนะ
หน่อย โอ้ยแต่เฮานี่ก็ยังไปเนาะลุง
โดย
อืม
แต่เด้อ
ปีปีล่ำอีหลีดออ่าปอน สิแกงกระดูกหมูบ่นางหรือว่าสิปิ้งหมูเฮ็ดได้ไดล่ะ
บ่ฮู้แล้วแต่
เอาลุงซื้อมาสองอย่างนะมีทั้งกระดูกหมูมีทั้งอันว่า
แล้วแต่ล่ะว่าคันว่าลุงเฮ็ดให้ได้ก็กิน
เออเฮ็ดให้ได้ก็กินบ่
<laughs> เป็นเฮ็ดเองบ่เป็น
เฮ็ดเองบ่เป็น
โดยยันยันแกงบ่ถึกปากมัน
ยันยันบ่แซ่บ
โดย
เออเดี๋ยวลุงเฮ็ดก็ได้ดอกบ่ยากดอกสลาย
อืม
ลุงเฮ็ดเอ่อให้น้องเพิ่นกินข้าวเที่ยงนำกันมื้อนี้
เนาะ
เออเหงื่อเข้าตาแล้ว
อืม
จักน้อยจักน้อยอันว่า นี่แหละเสียหญ้าเสียตองให้มันหลายๆกว่านี้แน่ แล้วก็ต้องโจมโจมแม่นว่าพรโจมเผาบ่นางหรือว่าโจมไปมันทิ่มมือซื่อล่ะ
จมไปทิ้ม
ข้าวกันเพิ่นตกแห้งแล้วมันบ่ไหม้
คันมันแห้งก็จูดอยู่นี่เลยเนาะ
มันแห้งนั่นจุดได้
เอ
อืม
อ
เสียเสียหญ้าตัวนี้ออกแล้วแล้วก็หญ้าตัวนี้เกิดต่อได้บัดนี้เนาะ
ลกหญ้าตัวนั้นอีกบัดนี้
เสียต่อไหม
อายากีเป็นนัวล่ะ
เชื่อสามชุดเสีย เก็บข้าวได้ไง
บ่อันว่า ดำไม่ทำอันว่าลุงถามตัวอีหลี อันนี้นี่แบบเสียหญ้าตัวเฮ็ดเป็นมาแต่จักปีนะ
เป็นแต่อย่างน้อย
เบิ่งนี่สำนานคักเดี๋ยวอะไร
แม่
เป็นแต่ยังน้อย
มึงนะอีหล่านี่เฮงไว้อันอ่าอย่างพรคำนี่ ว่าไงว่าเฮาเฮาเฮ็ดแบบนี้แต่ไหนมาเนาะนางเนาะ
โดยก็คือแบบเฮาดำหน้าแหละ
อ่าตอน ตอนที่เอื้อยครับมันว่าพ่อพ่ออันตะกี้ยังอยู่ที่เพิ่นเพิ่นบ่ทันได้แต่งการแต่งงานนี่ ก็มาซอยกันหลายคนแน่เนาะนางเนาะ
โดย
เออ กินเด้อน้ำนั่นเด้ออย่าไปล้มไปแรงนะ
โอ้เดี๋ยวไปเอามักไม้มาให้เพิ่นกินก่อนเพิ่นสิเป็นลมเป็นแรง
โดย
ชื่อมักไม้มาเยอะ มักเงาะทองที่เพิ่นมัก
ว้าวแล้วนะคันหมักมันยังพี่น้องเอ้ยคันหมักกันว่า อ่า
เพิ่นมักเด้อมักเงาะนี่พี่น้องนะ
นี่ยังว่าน้องน้องอ่าดำบ่มักดำตัวบ่มักหมักอย่างนั้นหมักมังคุดบ่ บ่มักหมักมังคุดบ่
อืม โดย
อันมะงอนี่กินได้เนาะ
กินได้
อ๋อ บ่นาง แล้วก็สิเสียเบิดเลยบ่นางอันนี้นะทั้งนี้น่ะล่ะ
เสียหมด
เสียเบิดเลยออกเอาออกมาเลยพี่น่ะ
โดย
แดดร้อนๆกินหวานๆชื่นใจนะ
น้องก็สิบ่ไหวแล้วนะว่ะ ฮ้อนโพดแล้วว่ะ
แดดก็เริ่มมาแล้วเนาะ
แดดก็เริ่มมาเลย
เอาไปนั่งพักผ่อนก่อนเป็นหยังค่ะ
โดยโดยจักหน่อยจักหน่อย
เอา
อ่าเดี๋ยวเลย ลุงอยากลองเสียบ้างนะหรือว่าช่วงบ่ายๆบ่สิลงมาเสียซอยน้องเพิ่นมีบ่นางอันมาเสียบมา มีหลายอันอยู่บ่
บ้านไป
ลุง
มีมีสาม
เสียมบ่มีอ่ะอ่ะน้องอ่ะ
ลุงสิบอกลุงสิบอกตัวหันซะ
โดยขอบใจหลายๆเด้อ
โอ้ย
อ่าตัว อย่าลืมไปได้ว่าอ้ายนี่ลูกชาวไร่ชาวนาคือกันนะนางเอ้ย
เอาแบ่งกันกินเด้อ โอ้ข่อยก็ตะกี้ก็ข่อยก็เสียอยู่ใด
โดย
เสียเสียหญ้าไอ้ปลูกข้าวไอ้อยู่ในไร่นาเด้
อันเฮ็ดเฮ็ดปลูกข้าวอันมาอัน อ่า
เอาเสียม
กล้านะ
เอาปลูกก้าเด้เสียมจกตึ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 กไปเด้
โอ้ ย อ่า เฮ็ดเป็นร่องเป็นร่องแล้วก็ปลูกแล้วเอาขี้ฝุ่นโห้ยนะบ่
แม่น
โอ้ยอันนั้นเขาบ่เอิ้นเสียหญ้าหรอกนั่นน่ะ
เอ้าเสียหญ้าคือกันไม่หญ้าเด้ แต่ว่าหญ้า
อันเสียหญ้านี่คือเสียหญ้าอยู่ ให้นี่ลุงก็เคยเสียนะพี่น้องเอ้ยแต่ว่าส่วนหลายไปผู้เดียวน่ะมักสิมักนอนเว้นไปผู้เดียวนะ
โอ้
<laughs> อ่านอนนอนเว้นแหละมันมีตอมหูอันว่าหูหลังยิงรับไว้คืออย่างนี้ได้
ม่วนคักเป็นหยังติ
โดย เอาแท้ได้อันนี้บ่ได้แม่นเว้าเล่นนะแต่ว่าหากก็ ผ่านพ้นมันมาได้แล้ว
ใช้มันที่เจ้าว่าสิขุดนะเนาะ
อยู่หัน
อยู่พุ่นเดี๋ยวอันกินข้าวแล้วก่อนยังมาขุดนั่นน่ะข่อยจองไว้พอแห้งเลยตัวนั้นน่ะ
ฮะ อ่า บ่
อ่า ลุงจองไว้แต่เมื่อวานนี่ตัวน่ะ
เออ นี่เด้นี่เด้ตัวนี้ แม่นบ่นี่
ตัวนี้ตัวน้อยตัวนี้
น้อย
โดย
ลองขุดเงือนางลองขุดเงือ เลิกเติบบ่พร ตัวน้อยชนิดน่ะ
ปงรางปงไอ้
เป็นเจ้าปวงแอ่งกันนะ
บันปงไอ้บันปงรางก็
เออคือที่นี่ต้นกัน
ตะมีน
ปลูกบ่
ปลูกทั้งมันเก่ามันมัน
เอามันนี่ก็ปลูกบ่แม่
โอ้เอาเลย
เออ
เพิ่นปลูกว่าล่ะเพิ่นปลูกกับบ่ก้นได้คันเพิ่นปลูกครับ
อืม คันปลูกก็บ่
เป็นช่างแน่มันหัวแน่มันแตกแน่มันต้นทับกันนั่น
มัน มันคือกันบ่
เออ
อืมแต่ว่าคันมันปลูกนี่มันขุดมันสิตื้นบ่แม่
มันจะคือ มันตื้น
อันนี้แสดงว่าบ่แม่นนี่
มันมันเป็นเองมันเลิก
โอ้ คือคือเฮาคือเฮาเอาเครือมันบ่มาปลูกหรือว่าเอาหัวมัน
เอาหน่วยมันอะไร เป็นหมากเป็นมัน
มันเป็นหมาก อ่าเครืออันเครือมันนี่ก็เป็นหมากบ่แม่
หมาก
เป๊ะตัวไหนตะกัดพวก
เอาแล้วพี่น้องเอ้ย
ใช่เบิ่ง
เป็นหมากมัน
มันเป็นหมากเลยเฮาก็เอามาปลูก
มันบ่แม่นแล้วนี่นะ
บ่แม่นแล้วพอได้บ่แม่นแล้วเด็กปานนั้น
เยอะเยอะ เออปลาตี
เออ
ปลาตีเยอะ
อืม
หัวเกา
หัวก็ คือหัวเก่า
โดย อัน
โอ้ป๊าดเพื่อสิไปฮอด
เลิกเลิกนี่เจ๊กันบอกยา
บ่ไหว
บ่เอาก็จะลาได้ปานนั้นมันเด็กปานนั้น
มันมันมันคือ
ปีป่งกันจากไง
ไปน้อยเลย
แหลมไปแตง
ไปแต่แอมที่แต่ง
ก็ได้ใจได้มันหัวแต่นี่
แหลมหับแตง
ไปพักก่อน
ไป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 
หิวข้าวแล้วไป เออ
เอาเอาไปเด้อพอได้น้ำได้นั่งเด้อ
เลย
เออ
โจกก่อนโจกก่อนป้าไว้นี่แหละเสียมนะมาตอนเอ่อบ่ายๆจะเฮ็ดต่อ
ปะชะ
มาเสียหญ้า อันว่าอันน้ำนี่ได้จักเดือนแล้วตัวนี้พร บ่เนาะ
เบะได้จากเดือนมาเจอ
ลายแล้วเกิด
บ่จื้อ
เลย
มันจะปลายไปเลย
พักผ่อนก่อนฮ้อนนะ
อื ม โดยโดย
แต่เดือนหก
ทางแม่ หิวข้าวแล้ว
นำแต่เดือนหก
น้ำแต่เดือนหกอันนี้เนาะ
โอ้
คันว่าน้ำเบิดนี่เนี่ยได้บ่แม่ฮอดสิบ สิบห้าสอบได้บ่
ได้อยู่
สิบห้าสอบเนาะ
โดยคันหมดอันนี้หมดจับจับมันได้อยู่ทำมันเป็นเขาเป็น
โดย
อันนี้ว่ามันที่ที่ปลูกนะแม่
ใจของเจ้าตัว
โดยลูกเนี่ย
อันนี้ปลูกว่าตัวนี้นะ
ว่าเป็นปลูก เป็นเอง
ใช้ใช้กับมันโตโตโตปลูกนะแม่
ปลูกกันก็มีอยู่แบบ
ตัวนี้
บ่ยอมหยุดบ่ยอมหยุดเฮ็ดแลม่วนเฮ็ดแลม่วน
นี้แหละ
ตัวแรก กายาลกดึงดอยคือ
ง่ายแน่มึงนั่นปลูกเอง
คือ
ใช้ใช้เบิ่งฮะ
อ๋อ
แบบนี้ว่าเครือมัน
หวยดาวตะกี้ตะไปเย็นนะ
โดยโดย อันนี้ปลูกเองเนาะแม่เนาะ
ไม่จากจะมันเป็นเองใช่ไหม
จะไม่นะไม่จะไม่
เล่นมั้ย เล่นมั้ย
จะไม่ไม่
ตัวนี้ปลูกว่าตัวนี้นะ
จะไม่ประมาณเป็นยังไง
บ่แม่นบ่
เด้เด้บ้านทงเด้นั่นแน่
ไหน อันเป็นจุ่มน้อยๆเห็นบ่
โดยเออ
เออ อันเป็นจุ่มนี่นะปลูกเนาะนางเนาะ อันนี้นี่ปลูกปลูกไว้เพื่อยังแม่ปลูกไว้เพื่อยังเนี่ย
เพื่อกิน เพื่อกินกลางทาง
เออ
ปลูกหลาย
เอาที่ขุดมายังนะแม่น่ะ
ๆอาจจะขุดเบิ้งว่าลุงจะเห็น
มันค่าเข่ายาแล้ว
ถ้าเขาบ่ยังดอกบ่เป็นยังดอกแม่ไว้ให้มันใหญ่ก่อนไว้ให้มันใหญ่ก่อน
ตัวนี้ มันเกิดเองนี่เนาะ
เกิดเองแหละ
โอ้หัวใหญ่อยู่เด้อฮะ
แม่นะ
ตัวใหญ่ที่หนึ่งบ่ได้ว่าตัวใหญ่
ปีปากีตีประกาปีกันจางไป
เบิ่งจันตัวนี้รกง่ายอยู่ดอกตัวนี้ เนาะ
เออแบบนี้ลูกเอาแบบนี้เนาะ
สบาย
ได้อยู่ในนี่เนาะ
นี่นี่นี่
โดยเอ้าคือสัญญาณมีบ่อยู่พี่ก็ได้
ใช่
โอ้มันต้องแดงแดงสิยังกินได้อยู่บ่แดงสิกัน
กินบ่ได้แล้วแดง
บ่แซ่บ เออเอาบ่คุกยาบ่คุกยา
พวกมะเขือคืน บ่นี่นะ
บ่แม่นมะเขือคืนมะเขือนี่นี่แหละ
มันคือมีน้ำ
มะเขือขึ้น
เขือคืนบ่
เขือคืนนะมันมีน้ำ
เขือขึ้นนี่หน่วยมันได้ลูก ยำเบิ้ง
เจ้าบ่เชื่อเจ้าย่ำเบิ่งดู
แม่
โอ้ออกไปกินกับลาบไปบ่บ่ไร
เอาแล้ว
แม่
โอ้
ระวังมันหนามได้พอนะ นั่นบ่ได้ห่วงมือห่วงตีนหยังดอกนั่นน่ะ
อืมถูกบ่ได้ยากนี่
บ่ย่านยุมเมายุมเมาเฮ็ดหยังก็ได้คือกันกับกินข้าวหั่นแหละกินข้าวก็สองมือยัดใส่บุบบับบุบบับ
อืม
เรียบร้อยเราเฮ็ด
เราหิวเนาะ
ว่าบัดนี้
โอ้หญ้าลายนะ
โอ้ ไง
แต่ว่าบ่เห็นเขาเลย
จนบ่เห็นจนบ่เห็นข้าว
เป็นข้าวบ่มีเลย
เนาะ
เลย ลวกไหนแปร
เออ
ลวกไหน
เดี๋ยวช่วงบ่ายจังลงมาต่อพี่น้อง
เลย
อ่ามาลกหญ้านี่ได้เนาะเนาะ
เลย
หูยังเฉพาะนี่หูอึ้งบ่ดังนี่
อยู่ไส อยู่ไส
นี่นี่
อึ่งอึ่งมันอยู่ในนี่บ่
มันบ่เคยมี
บ่แม่น
หูยังฉละ
หู หยังก็
หูแมงเงา
หูบึ้งบ่
หูแมง
น่าเกินฟง
แม่น
เออบึ้งบึ้งลายได้ทางนี้ลุง
ฮะ
ลายได้บึ้งทางนี้
เอ้าบึ้งลายบ่
ค่อยไปหน้านะ
โดยโดยโดยลายนะ
เออได้สิเตะดอยเปียมนี่จ้ะ
โอเคโอเคขึ้นก่อนพ่อเอาไม้มาให้ผู้ลุงได้ล่ะมา พี่น้องเอ้ยขออนุญาตจบคลิปก่อน อ่า อ่ากินน้ำกินน้ำก่อนมาทีนี้โอเคเด้อนางเด้อสบายดีเด้อล่ะเด้อ
โดย สบายดี
โดยอ่าโทษพี่น้องเนาะ อันนี้กับบรรยากาศตามทุ่งไร่ทุ่งนา อ่าอยู่บ้านนอกบ้านนาเฮาพี่น้องเอ้ยอันนี้คือ อ่า มาเสียหญ้าให้หญ้าตองน้องก็ได้เพราะว่าอย่างพี่น้องเนาะเพราะว่ามันหญ้าขึ้นหลายพ่อกับแม่เฮ็ดบ่ทัน ก็เลยมาอันว่าเฮ็ด ซอยพ่อซอยแม่ก็ดีเลยล่ะอ่าเพิ่นยังแบ่งเวลามาเพิ่นบอกว่า อ่าตอน บ่ายๆแล้วเพิ่นสิเข้าไปบ้านเพราะว่ายันเขาบ่รีเบา ย่าบ่ตูนมาเลยยันบ่พ่อน้องเพิ่นก็ได้มาแต่เช้า ตอนนี้กำลังเที่ยงพี่น้องเอ้ย อ่าบ่ายสองบ่ายสามเพิ่นก็สิเข้าไปบ้านเพิ่นว่าแต่ว่าบ่เป็นหยังมีแต่ว่าชุมลุงกับบ่ไลสิรับน้องเพิ่น อ่าเมื่อนำเลยเนาะบ่ได้เนาะ
โดย
พาน้องเพิ่นกระดุอีหลีมื้อนี้บ่ได้เอ้ย
โดย
ยอมรับยอมรับพี่น้องเอ้ย
บ่รู้เฮ็ดได้เบิ่งแหน่ท่วมเข่าแล้วเบิดล่ะ
ท่วมเข้าบ่เลยเนาะ
โดย
โอ้ยบ่ดีเลยเฮากินข้าวอิ่มแล้วเฮาจะลงมาเสียหญ้าช่วยกันกับน้องเพิ่นเนาะ
โดยโดย
เดี๋ยวเอาสวัสดีเด้อว่าไรเด
โดยส้บายดีเด้อ
อ โดยเอาพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ลุงก็ต้องกราบขอบคุญขอบคุณขอบมุกขอบใจพี่น้อง เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีเบิร์ดสุธานเนาะพี่เนาะที่เข้ามาเป็นกำลังแรงใจเข้ามาเบิ่งมาชมพี่น้องเอ้ย ขอบคุญขอบคุณหลายๆนะพี่เนาะ ขอให้อยู่ดีมีแห้งเจริญเจริญเด้อพี่น้องเด้อ เข้ามา เบิ่งมาชมก็ได้พี่น้องทางฝั่งไทยพี่น้องทางต่างประเทศเบิดสุคู่สุคนทางลาวเฮาแน่เนาะพี่เนาะ ขอให้อยู่เย็นเป็นสุขเบิดสุทานเนาะพี่เนาะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วพี่เนาะบ๊ายบายสบายดีเด้อ